Having December, last fight, do you remember? Counting the days since we left, you and I slipping away.
Days gone.
สวัสดีกันนะครับทุกคนนะ รอบนี้ครับมากับ gunpla ของตัว อาร์ จี Shining นะครับ ซึ่งก็เป็นตัวสเกลใหม่ของตัว Shining นะครับ เออ มันก็ไม่ใช่ของใหม่อะไรหรอก มันแค่สเกลใหม่เฉยๆเท่านั้นแหละครับ โอเคนะครับ ในกล่องเนี่ย มันก็จะมีคู่มือมาให้นะ ในแผงก็จะมีคือ decal นะกับสติ๊กเกอร์เขามาเป็นแผงเดียวกันเลยนะครับ เฮ้ยดีว่ะสีนะครับเนี่ย decal detail อย่างเงี้ย คือแบบทำมาดีสีก็โอเคแล้วเนี่ย เฮ้ยโอเคนะเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาดูสีทองกันดีกว่านะครับ เพราะว่าหลักๆของตัวนี้คือ signature มันอยู่ที่ตัวสีทองมันมากกว่านะ คือทองมันก็ทองมาดีนะเนี่ย เฮ้ยทองสวยนะ ก็เดี๋ยวมาดูการต่อว่าหลังจากต่อแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ มีข้อเสียมีดีอะไรบ้างนะครับ ตามนั้นนะ เดี๋ยวผมขอใช้เวลาไปต่อก่อนนะครับ เออแล้วก็ที่เห็นว่าทำไมโต๊ะรกนะครับ เออคืออันเนี้ยคือผมต่อตัวอ่าทันเดอร์นะครับ อ่ะตัวโมจีนอยู่นะครับ ยังต่อไม่เสร็จนะครับ แต่ใกล้ละนะครับ แล้วก็เนี่ย คือผมเพิ่งได้ของมาแล้วก็แบบว่าอยากรีบถ่ายทุกคนดูนะ ก็เลยแบบยังไม่ได้จัดโต๊ะให้เรียบร้อยมันก็เลยแบบว่าเนี่ยนะครับ ดูโต๊ะรกนิดนึงนะ นี่นะครับทุกคน อาร์ จี Shining นะครับ เราก็ประกอบเสร็จแล้วนะ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็บอกว่าทำมาดูดีสวยหล่อเท่ดีนะครับ ตัวนี้คือแบบเจียวจ้าวจ้ามากพอต่อมาแล้วนะครับ โอเคนะครับ มาดูส่วนหัวกันดีครับ ส่วนหัวเนี่ยนะครับ ยกขึ้นยกลงได้นะครับ หน้าของมันลูกเล่นก็เปิดปิดได้นะเนี่ย ตรงหน้ากากมันนะครับ เขานะครับเนี่ย ด้านบนตรงกลางมันนะครับ พับขึ้นพับลงได้นะครับอ่าเล็กน้อยนะ แล้วก็ด้านข้างมันก็เหมือนกันนะครับ ครับ ด้านข้างมันพับขึ้นพับลงได้นะครับ แล้วก็แขนนะครับ เนี่ยหมุนขึ้นลงได้แบบอิสระเลยนะครับ เนี่ย ได้แบบไม่มีปัญหา แล้วก็พับขึ้นพับลงได้นะครับ เนี่ย พับขึ้นได้ถึงนี่อ่ะพับลงได้ถึงนี่ เอียงซ้ายขวาได้นะครับ หมุนได้เนี่ย อืม แล้วก็หัวหมุนได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยหมุนได้แบบรอบทิศทางเลยนะ อ่าแล้วก็มือเปลี่ยนได้นะครับ มีมือมาให้หลายแบบนะครับ เลือกเล่นกันดูได้ครับ มีทั้งแบบมือแบบกำแบบอะไรก็ไปดูกันได้นะ แล้วก็ตัวกระโปรงเนี่ยพับขึ้นนะครับ พับลงได้นะครับ เอียงซ้ายขวาได้เล็กน้อย ด้านข้างก็เหมือนกันนะครับ อ่า แล้วก็จะมีที่เก็บ Beam Saber ถ้าคุณไม่ใช้ก็เสียบแหนบไว้อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็ไม่มีเล่นอะไรนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ส่วนขานะครับนี่ ยกขึ้นอ่ะเนี่ยยกขึ้นสุดนะครับ ได้ถึงนี่นะครับ ลงได้ถึงนี่นะครับ เนี่ยเอียงซ้ายขวาปรับองศาอะไรกันไปได้นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็จริงๆตรงนี้มันก็พับขึ้นพับลงนะครับ ได้เหมือนกัน แต่คือผมติดกาวด้วยแล้วผมก็คือต่อหักไปด้วยในส่วนตรงนี้มันก็เลยของผมมันเล่นจุกจับตรงนี้ไม่ได้นะครับ แต่ของคนอื่นก็ถ้าใครเล่นได้ก็เล่นได้นะ ตามนั้น โอเคนะครับ แล้วก็ข้อเท้ามันนะครับเนี่ย เท้ามันก็เนี่ยหมุนขึ้น หมุนลงเอียงซ้ายขวาปรับองศากันได้นะครับ ปลายเท้ามันเนี่ย ก็หักได้นะครับเนี่ย มันงอลงได้เล็กน้อยนะครับ นี่นะครับ ทั้งไอ้ตรงส่วนด้านหน้ามันนะครับเนี่ยอ่าแล้วก็ทั้งปลายเท้าของมันนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ตรงที่อยู่ตรงข้อเท้านะครับเนี่ย ขอบตรงนี้นะครับ พับขึ้นพับลงได้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ส่วนของตัวคอ fighter อย่างเงี้ยนะครับ ตรงด้านหลังนะครับ ปลายยาวมันก็พับขึ้นพับลงได้นะครับ อ่าแล้วก็เนี่ยท่อ booster มันก็เหมือนกันนะพับขึ้นพับลงได้นะครับ แล้วก็แยกออกมาเป็นยานคอ fighter ได้นะครับ อ่าก็พับขึ้นเนี่ย พับลงได้นะครับ พับลงก็เป็นคอ fighter ประมาณนี้ นี่พับขึ้นนะครับ ประกอบกับตัวหุ่นก็เป็นประมาณนี้ นะนี่ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เล่นมันก็มีประมาณเท่านี้แล้วก็ จะมีพวกพวกเศษเหลือมีมาให้นะครับ ก็เอาไปติดเล่น modify กับตัวอื่นได้นะ ถ้าใครอยาก modify ก็ตามสบายนะครับมันมีมาให้เยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ decal นะครับเนี่ย ใครมีก็ติดนะครับ แต่ผมขี้เกียจติดนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ คือผมอะ เคยติดรอบนึงแล้วเว้ยแล้วทีเนี้ยแม่งติดไม่สวยนะเออผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยไม่ติดแล้วกันนะครับ ก็เนี่ยก็ปล่อยทิ้งลงอย่างนี้ แต่ถามว่าต่อดิบออกมาดีไหมดูดีนะครับ แล้วก็สวยด้วยนะครับเนี่ย โอเคนะข้อดีของมันนะมาดูกันดีกว่านะครับ ข้อดีมันเนี่ยอย่างแรกเลยคือความสวยนะครับ เออไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ เนี่ยความสวยแล้วก็ สีอะไรของมันเนี่ยนะครับ จุดขยับนะครับ ดีนะครับ เนี่ยสีก็สวยนะครับ จุดขยับมันก็ดีนะทำให้เราจัดท่าอะไรเงี้ยมันดูดีกว่า อาร์ จี รุ่นก่อนนะครับ อาร์ จี รุ่นก่อนก็ จัดท่าดีนะ แต่มันก็ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือผมรู้สึกว่ามันมันดูสุดดีอะนะครับ อาร์ จี Shining รุ่นใหม่ gen ใหม่เนี่ยมันดู จัดได้สุดแล้วก็ขยับ ดีกว่าแต่ก่อนนะครับเนี่ย คือแบบเราจัดท่าแบบดีแล้วดูมั่นคงกว่าด้วยนะครับ นะครับ บางตัวจัดนี่ท่าแบบง่อยไงไม่ได้ดีกว่าแต่ก่อนเลยนะครับ แต่ อาร์ จี บางตัวอย่างเงี้ยถามว่าจัดดีไหมมันก็ดีกว่าแต่ก่อนนะย้ำว่าบางตัวนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกตัวนะ แต่ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่บอกเลยว่าดีนะ และเป็นตัวซีรีส์ G Fighter ตัวแรกของผมที่มีนะบอกเลยว่าดีมากแล้วผมชอบซีรีส์ G Fighter มากเลยนะครับ เป็น Gundam ภาคที่แบบดีต่อสู้ได้แบบมันเลย เรียกว่าเป็นเทพเจ้าจอมยุทธเลยว่าได้นะครับเออมันเป็นแบบซีรีส์ที่ผมชอบดูมากแล้วผมชอบอะไรแบบอย่างนี้มากนะครับ มันดูแบบสนุกกว่ากันเยอะนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้อเสียมันนะ มันก็มีอยู่แค่สองจุดเองนะครับ ที่ผมพบนะครับ ในส่วนแรกเลยเนี่ย ก็คือในเรื่องของตัวคอ fighter นะครับ อ่าเนี่ย คือผมเล่นหน่อยเนี่ยคอ fighter มันก็จะหลุดให้ได้เลยเห็นปะเนี่ย มันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่คอ fighter นะครับ เล่นแป๊บหนึ่งก็หลุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย ถามว่าเล่นท่าไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณแบบไม่อยากอึดอัดไม่อยากลดหูลดตาก็ ถอดคอเฟเตอร์ออกนะครับ ไม่ได้ไม่ต้องมาแบบหงุดหงิดนะครับ เออนะ แต่ส่วนตัวผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคอเฟเตอร์อยู่แล้วก็เลยแบบเฉยๆนะครับ เนี่ย แต่ว่ามันต่อไม่ค่อยสนิทนะครับ คอเฟเตอร์มันเล่นไปเดียวก็หลุดแล้วเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยแค่นี้ก็สับกระส่ายแล้วนะครับ ผมแค่ยกไปนิดหน่อยก็ จะร่วงให้ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยแบบมันเหมาะที่จะแบบยืนนิ่งๆ ตั้งท่าเดียวแล้วจบดีกว่านะครับ แต่ถ้าใครแบบเฮ้ยอยากหลายๆท่าก็ได้นะ แต่ก็ที่บอกว่ามันติดนี่ไงตัวเนี้ยนะครับ มันติดคอฟเฟเตอร์มันเนี่ย มันก็เลยแบบเล่นไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างเลยคือในเรื่องของตัวอาวุธเนี่ย คือถ้าตัว Beam Sword อยู่ในโหมดไอ้ร่างทองอย่างเงี้ย เออ มัน มันอยู่ไหน นะ มันไม่มีมาให้นะครับ ก็เสียดายตรงนี้นิดนึงนะ เออ ของแถมมาให้ไม่คุ้มนะครับ ราคาก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้แรงนะ เออ มันก็ไม่ได้แพงมาก แต่มันก็แรงอยู่ประมาณนึง ในตอนเปิดตัวใหม่เนี่ย นะครับ แม้แต่ปัจจุบันถามว่ายังแรงอยู่ไหมก็แรง แต่ก็ ไม่ได้เทียบกับเมื่อก่อนแล้ว เมื่อก่อนที่มันออกใหม่ก็ราคาแรงแบบเอาเรื่องอยู่นะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่แล้วนะครับ แต่มันก็ยังราคาแรงอยู่ดีอะนะ แต่มันก็นั่นแหละ ติดตรงของไม่คุ้มอะนะครับ ไหนๆคุณมีของราคาแบบ แรงอยู่แล้วอะมันให้คุ้มหน่อยเถอะนะครับ ก็ประมาณนี้มะข้อเสียที่ผมเจอหลักๆนะครับ สองอย่างนะครับ ก็ถ้าใครเจอคอมเมนต์นะครับ บอกกันมาได้นะครับ แบบเจอเพิ่มเติมว่าจุดนี้จุดนี้มีอีกนะพี่อะไรเงี้ยนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้แล้ว ผมพูดผิดอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เช่นเคยนะครับ เหมือนทุกที่นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัว อาร์ จี Shining นะครับ คอนเทนต์หน้าคลิปหน้าจะอยู่กับคลิปไลน์คอนเทนต์ไลน์เนี่ย ติดตามเราดูชมเอาได้เลยนะครับ นะ ก็พยายามทำคลิปเร็วที่สุดแล้วก็นั่นแหละ ตามนั้นนะครับ กดแชร์อะไรดูกันเยอะๆนะครับ นะ กด Subscribe ไลค์แชร์ดูกันเยอะๆนะ ก็ตามนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ไปแล้วบ๊ายบายทุกคนนะครับ บ๊ายบาย